ในส่วนของทางกรุงเทพมหานครน่าจะทราบผลอย่างชัดเจนเสร็จสิ้นทั้งหมดเนี่ยมีการประเมินแล้วนะคะว่าจะ
มีมามองกล้องเลยเว้ย
ค่ะคุณนวดีนะคะขอบคุณมากค่ะ ค่ะก็เป็นการรายงาน กรุงเทพมหานครก็ค่อนข้างชัดเจนทีเดียวนะคะว่าในส่วนของ
อะไรวะ
พรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้ก็เริ่มมี
เออดูแม่หน่อย
คะแนน
เอา
ก็เพื่อไทยเนี่ยเป็นคะแนนนำ
เอา อยู่เฉยอยู่เฉย
เขตลาดกระบัง ก็น่าจะแสดงให้เห็นอะไรได้บ้าง
กรีดทำไม
ว่าคน
กรีดทำไมลูก
จังหวัดเนี่ยอาจจะมีความ
พ่อแอบถ่ายหน่อย
สวนทางกันหรือว่ามองดูแล้ว
ทำไมดิ แอบถ่ายคนดิ
ค่ะ
น้องคิวเป็นอะไร มันกลัวมันวะ น้องคิวเป็นเลย ดูแม่ดิ
เพราะว่าอย่างเขตของคุณ
แม่เป็นไรคิว
เมื่อสักครู่ก่อนที่เราจะเข้ารายการมาเนี่ยเราก็ไปลุ้นเหมือนกันว่าคุณจารุเนี่ยจะนำคุณเหมือนกันนะคะแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่ถึงคะแนนแต่ก็มีโอกาสที่จะพลิกโผได้เหมือนกัน ค่ะ อ่าค่ะนะคะก็ต้องบอกว่าในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ต้องรอดูความ
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่าพ่อแอบถ่ายไว้
จริงนะคะหลังจากที่มีการนับคะแนนอย่างเป็นทางการแล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้ยังคงไม่สามารถที่จะสรุปอะไรได้นะคะค่ะในส่วนของ
ก็พอแล้วเมื่อย
แม่ไอ้
ทาง ที่ทางต่างชาติเองเหมือนกันนะคะที่ยังคง หมายความว่ายังคงเข้ามาสังเกตการณ์
โอ้ยแม่เจ็บคอแล้วบ่เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นะคะในส่วนของทางการเลือกตั้งในครั้งนี้
มันจะร่วง มันจะร่วง
ว่าต่างชาติเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะพึงพอใจเพราะว่าการเลือกตั้ง
เอาเดี๋ยวมึง ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแม่นะ
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีที
ถ่ายวิดีโอแม่
เกี่ยว
เดียวนะคะค่ะในส่วนของพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาสเองก็เช่นเดียวกันนะคะที่เริ่มมีความเคลื่อนไหวกันมาตั้งแต่
มาเอาแล้วมันเมื่อยแล้ว
เหนื่อยล่ะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมานะ
เหนื่อยล่ะ
เหนื่อยหัวเราะแล้ว
คะก็คือในเรื่องของ
<coughs> แม่ก็เหนื่อย
การก่อเหตุความไม่สงบนะคะที่เชื่อมโยงกับการเลือกตั้งหรือไม่ตรงนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบกันดูนะคะเพราะว่าได้เกิดเหตุกลุ่มผู้ไม่หวังดีนะคะที่ก่อเหตุลอบวางระเบิดทหารชุดรักษาความปลอดภัยหน่วยเลือกตั้งนะคะที่รีสอร์ทจังหวัดนราธิวาสแต่ก็โชคดีค่ะที่ตรงนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต